หนู อธิษฐาน เพื่อที่จะช่วยงานพระพุทธศาสนาและ ช่วยชาวโลกจริงหรือไม่ บอกว่าจริง จริงก็ว่า ว่าให้ลุงฟังดังๆสิ หลวงพ่อบอกว่าข้าพเจ้าเมื่อมีผู้ใดมารักษาข้าพเจ้าให้หายจากอัมพาตข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้ทั้งสิ้น ให้แก่พระพุทธศาสนาและชาวโลก เออ อย่างนั้นเราจะรักษาให้ ท่านก็เป่าหัวไพร หัวไพรมีในย่ามเอามาดึงเคี้ยว หัวไพรมันสีเหลือง เคี้ยวเสร็จแล้วท่านก็ เป่าลงไปที่ตัวหลวงพ่อ แล้วก็ ในค่ำคืนวันนั้นหลวงพ่อก็นอนหลับสบาย สบายมากเพราะว่าเป็นอัมพาตมานานแล้ว ร่างกายก็สูบซีดผอมเข้าผอมเข้าเหมือนกับสังคก พอ ตาปะขาวไปแล้วเราก็นอนหลับตื่นขึ้นมาหายหมด ตามธรรมดาอัมพาตเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไร อัมพาตมันเกิดขึ้นจาก เอ่อ เลือดเส้นเลือดในสมองแตก เส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เส้นเลือดสำคัญด้วย เขาเรียกว่าเส้นเลือดสั่งการ หมอเขาก็มาตรวจว่ามันหมดหวังแล้วไม่มีหวังอะไรแล้ว อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ตาปะขาว มาเป่า เพียงแค่คืนคืนเดียวตื่นเช้าขึ้นมาเดินได้ ให้ที่อาการที่เป็นอัมพาตที่เคยนอนแน่วอยู่นั่นมันหายเหมือนปิดทิ้ง ให้รู้ว่า ร่างกายนี่เหมือนเดิมทั้งหมดไม่มีอะไรต้องมากายภาพไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไรทั้งนั้น นั่นมันก็หายไป หายจากโรคอัมพาต คำอธิษฐานอันนี้ หลวงพ่อก็กราบเรียน หลวงปู่มั่น ว่าผมอธิษฐานอย่างนี้ที่จะช่วยชาวโลก จะช่วยชาวโลกเราก็ต้องมีสติปัญญาสิ ท่านก็แนะนำให้ ทุกอย่างเท่าที่หลวงพ่อต้องการ ก็เลยเกิดให้ ความชำนาญในการ ทำสมาธิ และใน ข้อปลีกย่อยต่างๆหลวงพ่อก็รู้หมด ในบรรดาพระอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนั่นน่ะ คนที่จะไปเป็น คนสนิทนั่นมีอยู่น้อย หลวงพ่อก็เป็นคนสนิท องค์หนึ่ง ทีนี้หลวงพ่อก็สามารถไต่ถามได้